มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน บิ๊กทองภูมิเปิดเหตุผล DM หาเป้ย ตอบชัดจิ้นได้ไหม เป็นประเด็นข่าวขึ้นมานะคะ หลังจากที่นักแสดงสาวเป้ยปานวาดเปิดเผยว่าอดีตหนุ่มคนสนิทอย่างบิ๊กทองภูมิได้ทักข้อความมาให้กำลังใจเจ้าตัว ซึ่งเจ้าตัวมองว่าขำๆค่ะ แต่แอบตกใจ เพราะว่าไม่ได้คุยกันนานมากแล้ว ล่าสุดนะคะ ถึงคิวหนุ่มบิ๊กเปิดใจผ่านสื่อเช่นกันว่า เราก็ส่งไปเลยไหวหรือเปล่า เป็นยังไงบ้าง สบายดีหรือเปล่า ตามที่โพสต์ไป ถ้าเมื่อไหร่มีความทุกข์เราก็พิมพ์ไป จากนั้นเขาก็พิมพ์มาเป็นข่าวเลยอะบิ๊ก เราก็เลยบอกว่าเป็นข่าวจะกลัวอะไร เราเองเคยเป็นข่าวด้วยกันมาก่อน ไม่มีอะไรหรอก เราก็บริสุทธิ์ใจ ให้กำลังใจเขา เขาก็แย่อยู่จะให้ไปทำร้ายเขาเหรอ ถามว่าจิ้นได้ไหม บิ๊กบอกว่าจิ้นอะไรล่ะ แก่จะลงโลงกันหมดแล้ว ถามว่ารู้สึกยังไงที่ได้กลับมาคุยกันอีกครั้ง มันก็เป็นความรู้สึกดี เพราะว่าชีวิตคนเรา ถึงเวลามันก็แยกย้ายกันไป ทำตามความฝัน และหน้าที่ของตัวเองที่ต้องทำ เขาก็มีลูกมีครอบครัวมีอะไรที่เขาต้องชอบก็ทำไป เราก็มีอะไรที่เราชอบก็ทำไป ถามถึงโอกาสพัฒนา ถ้าตอบแบบดาราก็ให้เรื่องของอนาคต แต่ถ้าเอาความเป็นจริงก็ปล่อยไปตามธรรมชาติ อย่าไปคิดอะไรมากมายกับชีวิตทุกอย่างไม่แน่นอน ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ